เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกดสับสไา,ายใหกดกระดิงนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดไหหลายคนก็เห็นโอ้ยบริษัทนี้ไม่ธรรมดานะพรีเซนเตอร์แต่ละคนในดาราตั้งแต่รุ่นใยญ่รุ่นพ่อรุ่นอารุ่นเด็กรุ่นอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องประชาชนก็มีความเชื่อไงว่าคนเหล่านี้โอ้โหขนาดดารายังหลงเชื่อเลยอะ่ะนะครับคล้ายๆโอเร็กซ์สามดีมีทั้งดีเจนักร้ออ่ะติดคุกอิจราไปหลายคน นะครับนะนะครับเพราะนั้นเนี่ยเนี่ยเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวผมดูเนี่ยดูเนี่ยนะโอ้โหนะสามบอสดาราเปิดใจเห็นนะโอ้โหแล้วก็เอาดาราพวกนี้มาเรียกว่าบอสนั่นบอสนี่อะไรต่างกูก็ไม่รู้ว่าบอสหรือบอสนะครับเนี่ยนะสามบอสดาราเปิดใจฝากบริษัทนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะนะครับแล้วก็พูดว่ามันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้นะมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้นะช่วยกันเชียร์เข้าไปนัก็ได้ค่าจา ไอเงินค่าจ้างที่ดาราดัางๆทั้งหลายที่นะที่เขาเรียกว่าบอสนั่นบอสนี่บอสน,นายจ่าเนี่ยคุณได้ค่าจ้างไปสมมติว่าทั้งละล้านคุณรู้ไหมเงินหนึ่งล้านบาทคือเงินที่มาจากการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าเงินที่มาจากค่าน้าตาแลวคนที่จ่ายไปเนี่ยเป็นคนาหาเช้ากินข้ามทั้งนั้นนะโดนไปหลักหมื่นบ้างหลักแสนบ้างอะไรต่างๆเนี่ยผมดูข่าวเนี่ยนะครับถ้าเป็นความจริงตามนี้แล้วคุณชีวิตจะมีความสุขระวังจะเป็นมะเร็งนะ เดียได้เงินได้ทองมาจากเนี่ยเนี่ยจากการหลอกลวงประชาชนเนี่ยเนี่ยยืนกันแบบหน้าตานะใครเห็นก็ออกคนนี้เราก็รู้จักนะเป็นดาราใหญ่อ่ะคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็สวยนะเป็นนางเอกนะคนนี้ก็ลอนะนะครับแล้วก็บอกว่าบริษัทนี้ดีมากเลยผมเคยใช้แล้วเชื่อผมเถอะเห็นนะเนี่ยพยายามนวมเอาให้คนเสียยงกันเสียทองดูเลยโอ้ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยเนี่ยหลายๆคนก็ออกมามาโพสต์มาอะไรกันเยอะร้องเรียนก็ไม่มีความคืบหน้า เนี่ยมีบางคนบอกอะไรแฟนผมโดนไปเกือบหกแสนเพื่อนแฟนโดนไปสามแสนตอนนี้สินค้าที่โดนหลอกให้ซื้อมาลงทุนกองอยู่ก็ใช้อะไรไม่ได้นะครับอืแล้วก็แฮชแท็กขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยนะครับเห็นไหมเนี่ยแล้วก็มีสโลแกนใช้คําพูดหรูหรือหลาอะไรต่างมันน่ากลัวเนี่ยแล้วคนก็ออกมาแฉแต่ไม่หมดนะตำรวจก็ไม่ขยับสกรบอกก็ไม่ขยับนัฐบาลก็ไม่ขยับ นายกแปทองทานไม่ขยับเลยคนมิจฉาชีพแต่ไม่หมดทั้งคอลเซ็นเตอร์ทั้งมิจฉาชีพออนไลน์มิจฉาชีพในรูปดาราคนดังครูบาอาจารย์แต่ไม่หมดครับด็อดกเตอร์ขายผลิตภัณฑ์อะไรกันเยอะแยะไปหมดอะ่ะนะคือขายผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะเป็นด็อกเตอร์มาขายผลิตภัณฑ์อางเป็นอาจารย์มาขายผลิตภัณฑ์อางชื่อมหาไรด้วยไม่รู้ว่าเขายอมยังไงบางคนใช้มหาัยเป็นที่รับแขกเลยนะครับอโอนะครับเนี yeah. ่ย อืมเจ้าของแบนด์รวยทุกคนนะแต่ตัวแทนระดับล่างสุดก็ลําบากนะหลอกให้ซื้อสินค้าหลอกให้ลงทุนเสร็จแล้วก็ต้องไปขายใครก็ไปหลอกญากพี่น้องตัวเองเพื่อนฝูงหลอกจนหมดไม่จะหลอกใครก็เลยขายไม่ออกก็เจ๊งไปน,นะครับมันหากินกับลาบากอืม,อมเดี๋ยวครับโลกแห่งความหลอกลวงดาราศิลปินนะครับสบายนะครับดําเนินกนดีอะไรก็ไม่ได้ หลุดทุกคดีแล้วก็รวยสบายนี่ยพี่นะ้องประชาชนก็หมดตัวนะครับมแมลงเม่าเยือ่อต่างๆเข้าไปไงเป็นคนจนไม่มีอำนาจต่อรองรองเรียนก็เท่านั้นเฉยนะครับอืมอืมนะครับอืมโอ้นะครับแล้วเวลาโพสอะไรต่างๆพวกดารานักน้องคนดังก็บอกว่าคุยโปรเจกต์งานที่โคตรมีความสุขเหมือนอยู่บ้านเลยครับขอบพระคุณ จุดๆจุดๆบอสทั้งหลายดีใจที่ได้เป็นพี่เป็นน้องกันดีใจที่ได้ร่วมงานกันก็มีคนดังๆแล้วก็ไปโพสต์ข้อความนะแบบเนี้ยเป็นไงโอ้โหคนมันก็มองว่าโว้โ,โคนดังๆมาทากันเยอะแยะเลยดาราลงดาราเต็มไปไงนะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงที่ไหนได้เป็นการหลอกลวงประชาชนหรือไม่อย่างไรนะครับอืมแล้วก็ไปออกรายการดังๆครับรายการทอปดังๆครับไปนั่งซื้อเงินจ่ายเงินค่าเวลา รายการทอกสำคัญก็จ่ายแม่งเอครั้งละสองสามแสนบาท่าที่ผมทราบนะบางรายการก็ห้าแสนบาทก็จ่ายให้จากเจ้าของรายการไปแล้วมีวิธีกรดังๆแล้วก็บอกว่าโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์สอนฟรีรับจํานวนจํากัดนะครับนะโดยคุณบอสจุดๆ,ๆกับโอกาสธุรกิจที่ยิ่งใหญ่โอ้โหฟังแล้วเป็นไงฟังแล้วแม่งดูนะแล้วก็เสร็จแล้วไปออกรายการดังๆคนคิดว่าเป็นคนดังจริงเปล่าไม่ใช่หรอกจ่ายเงินเพื่อออ,อกทีวีนะครับ จ่ายเงินเพื่อออกรายการรายการดังๆอย่างนี้ถ้าคุณเสียเงินสักสามแสนห้าแสนเนี่ยเขาก็ให้คุณไปนั่งรายการได้ถ้าคุณมีเงินนะนะครับแล้วก็สัมภาษณ์โดยพิธีกรดังๆนะคนก็คิดว่าไอ้นี่ดังเปล่าเราเสียเงินเนะีนะ่ยนแล้วก็แล้วก็บอกอะไรอ่เออโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับโอกาสนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ของประชาชนนะนะโอกาสเป็นของเจ้าของบริษัทที่จะมีโอกาสร่ำรวยใส่ราิการเรือละสิบสองล้านพิชาตนมะิวเนี่สีส้ม แล้วเวลาถ่ายโลกก็โชว์ให้เห็นนาฬิกานะครับให้เห็นว่าคุณนี่รวยมากกิจการดีชอบทาบุญทําทานขับรถหรูนาะนะครับแล้วก็เพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีที่สุดในโลกโอ้โหเนี่ยในรายการนะครับรายการต่างๆเนี่ยก็ใช้ถ้อยคําที่มันแบบหสุดรูดนะนะมาเรียนยิงแอดกับเราชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงดีที่สุดในโลกผ่านเครื่องมือการตลาดโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์ ที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้โอ้โหโฆษณนาโฆษณากันนี้ครับทางรายการกก 3, 100, 500, ดังๆออกรายการดังๆต่างๆเลยครัอะรายการละสามแสนห้าแสนเนี่ยผมง่าประมาณห้าแสนบาทสัมภาษณ์โดยพิธีกรดังคนก็เชื่อเดี๋ยวโอ้ยดับนชะีวิตกูจะเปลี่ยนแปลงเลยนะรับจำนวนจำกัดนะสอนวิธีการทรําธุรกิจออนไลน์คุณจะได้รวยครับนะปัจจุบันพวกเราก็อยากจนกันอยู่เราอยากรวยก็ไปเสียงเงินให้แปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าบาทนะยเริ่มต้นก็ถูกๆหน่อย นะนะครับนะครับคนยากคนจนหาเช้ากินข้าวก็หลงเชื่อไปเพราะว่าออกรายการดังนะครับแล้วเขาบอกว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปครับจากยาจกจะกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วครั้ไม่ต้องทําอะไรครับแค่มานั่งฟังปุ๊บนะเราจะสอนให้คุณเองว่าจะรวยอย่างไรสินค้าก็ไม่ต้องหาครับช่องทางก็ไม่ต้องหาครับเราจะบอกคุณเลยครับคุณไม่ต้องทําอะไรครับแต่รวยนะครับไม่มีแล้วครับนะการทําธุรกิจที่ไม่ต้องทําอะไรแล้วรวยไม่มีนะครับมีแต่ มีแต่แชร์ลูกโซ่แล้วก็มีฉากที่ตอนนั้นนี่ผมอยากจะฝากผ่านเครื่องมือการตลาด Media. โซเชียลมีเดียอฟังแล้วแม่งโก้เลยกูนี่อยู่กับโซเชียลมีเดียมาตั้งนานเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีพี่น้องประชา,าชนติดตามอยู่สองด้านห้าแสนคนกูยังไม่เคยชวนใครมาลงทุนเลยนะเพราะว่าถ้ากิจการไหนแม่งกำไรดีกูจะไปชวนพวกมึงมาลงทุนทำไมกูก็ทำซะเองดิครับนะครับถ้าสมมุติว่ามีธุรกิจอะไรดีแต่ผมไม่ชวนใครลงทุนหรอกครับพี่น้องครับเอาง่ายนะครับ คนนะครับไม่ใช่ควายสมมติมีธุรกิจอะไรขายดีขายดีผมก็ลงทุนทําเองหรือไม่ก็ไปกู้เงินมากู้เงินแบงก์ก็ได้เครดิตก็มีนะครับก็ทําเองก็ก็รวยเพราะฉะนั้นที่บอกว่าโอ้ยทําแล้วรวยก็เลยอยากบอกต่อไม่มีนะครับจําพี่เดีนะผมทำคดีแชร์ลูกโซ่มาหลายคดีนะตั้งในอดีตปัจจุบันจะบอกกันนะไอทาแล้วรวยจึงบอกต่อไม่มีครับไม่มีทําทําแล้วรวยมันก็ทําคนเดียวเช่นอย่างเจ้าสัวเนี่ยร้านสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อ บริษัทน้ำมันพลังงานนะครับนะเหล้าเบียร์เ,รเนี่ยเป็นไงเขาชวนใครมาลงทุนไม่มีแล้วครับเจ้าสัวเขารวยคนเดียวอะไรถ้าแม่งกาไรเยอะนะมันทําคนเดียวเนี่ยร้านสะดวกซื้อเนี่ยเปิดสาขาไปทั่วประเทศเนี่ยตามคอบตามซอยหมู่บ้านแม่งเขาจะทไปตั้งแล้วเขาไม่มีแล้วครับจะชวนคนมาลงทุนชวนมาลงทุนก็อย่างมากมาซื้อแฟนชายพอซื้อแฟนชายสักพักกงปล่อยให้แม่งทําไปเดี๋ยวสักพักแม่งก็มาตั้งร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามของคนที่ซื้อแอันตาเดี๋ยวแม่งกระเจง พี่น้องประชาชนเชื่อพี่เดนะพี่เดอาจจะเป็นคนปากหมาเป็นคนควรตีนเป็นคนเออ,โอะโวยวายอะไรต่างๆนะนะครับแต่ว่าพี่เดไม่เคยหลอกลวงประชาชนนี่คือข้อดีของกูนะคือไม่กูไม่เคยหลอกลวงประชาชนเพราะนั้นใครติดตามรายการกูนะบางคนอาจไม่ชอบปากพี่เดกควรตีนอะไรต่างนะแต่กูไม่เคยหลอกลวงประชาชนกูไม่เคยชวนใครลงทุนเลยจำไว้เลยนะอะไรถ้ามันกําไรดีนะไม่มีใครชวนลงทุนหรอกนะเนีย่ยยกตัวอย่างเจ้าสัวเนี่ย เบียร์เหล้าเนี่ยขายเบียร์าขายเหล้ามันชวนใครลงทุนแบงค์ทำอยู่คนเดียวทุกวันเนี่ยผูกขาดพลังงานเนี่ยโรงงานผลิตไฟฟ้ามันชวนใครลงทุนไม่มีมันก็ไปกู้เงินนี่กู้เงินจากแบงค์ก็ได้นะหรือจะไประดมทุนในตลาดนักทัพก็ได้นะครับมันจะไม่มีชวนใครมาลงทุนแล้วเข้าตลาดลักทัพไปเลยขายวุ้นในตลาดนะครับจำไว้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้ามีดารานักร้อง็อกเตอร์มาชวนลงทุนนะครับคนดังๆทั้งหลายเนี่ยอาูบาจา์เนี่ย อ้าองว่าเป็นคนใหญ่คนโตคนดังนักการเมืองอะไรต่างเนี่ยชวนลงทุนอันนั้นแล้วบอกว่ากําไรดีอันนั้นคือการออกลงมาช่ชนทุนิไม่มีแล้วครับ <S <S แฟนจงแฟนชายอะไรต่างที่ไปออกรายการขนกระแสเห็นไหมพอออกมาปุ๊บเนี่ยเชฟเชื่ออะไรต่างๆอุ้ยดีครับซื้อแฟนชายปรกากฏวาอะไรเก่งไม่มีตังค์จ่ายไปไงไปโกงเพชรของแฟนคลับโดนจับไปแล้วยอมรับครับหมุนไม่ทันนะนะครับมันไม่มีแล้วครับไอ้กิจการอะไรที่ขายแฟนชายถ้ามันรวยมันจะขายทําไมล่ะไม่ขายแล้วครับทําเอง ไอที่ขายแฟรนไชส์ก็แสดงว่าอะไรอ่ะมันอยากขยายกิจการมันอยากได้เงินค่าแฟรนไชส์นะครับแนละหนึ่งอยากได้เงินค่าแฟรนไชส์สองอไอคนที่ซื้อไปก็กลายเป็นลูกค้าที่ระบายสินค้ามันแค่นั้นเอยไม่มีหรอกชิบหายทุกรลยผมทำกระดีแฟรนไชสมาหลายเนะียคนที่ซื้อมาเจ๊งทุกรลยขนาดพวกที่ไปไอแฟรนไชส์ขายไก่ทอดข,ข,ขายอะไรต่างๆในตำลึงมันเจ๊งเลยนะคนที่ซื้อแฟรนไชส์ก็คือคนที่นะถูกหลอก เอาสินค้าของเจ้าของแฟรนไชส์ไปขายเป็นลูกค้าแล้วไปขายต่อและและตัวเองได้สองต่อคือหนึ่งค่าแฟรนไชส์กับกับอ,อะไรนะก็ละไ,ไรอ่อา,อาหนึ่งได้ค่าแฟรนไชส์สองขายสินค้าได้นะครับมันคือการหลอกลวงทั้งนั้นแตส่วนใหญเ่เชื่อพี่เดชเชื่อกูกูทาก็ดีมาหลายก็ดีนะนะคกูอาจจะเป็นคนคนตีนปากหมานะแต่กูตรงไปตรงมานะนะกูตรงไปตรงมาแล้วกูไม่ชวนใครลงทุนหรอกเพราะว่าถ้าอันไหนกำไรดีนะคูทำเองนะนะอืมนะครับ นะครับนี่ครับรายงานข่าวจากข่าวสวดหนุ่มกัญชัยจ่อแฉบริษัทขายตรงใช้ดาราตัวท็อปรวมงานนะเออเอาตัวท็อปเลยจนะ่ายเต็มที่เอาไปเลยมึงเอาไปล้านสองร้านเลยนะช่วยมาหลอกลวประชาชนนี้กูหน่อย